สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการรับเงินรางวัล True Money Wallet หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet ของเรานะครับว่าวิธีการรับเงินเนี่ยต้องรับแบบไหนอย่างไรสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่เคยรับในส่วนของ True Money Wallet แบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการรับในคลิปนี้กันเลยครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการรับเงินรางวัล True Money Wallet หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับที่ผมได้ทำการแลกไปในก่อนหน้านี้นะครับที่ลงวิดีโอไปเนาะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการรับเงินกันเลยนะครับว่าต้องเริ่มตรงไหนทำอย่างไรสำหรับมือใหม่ที่ยังทำไม่เป็นนะสำหรับช่องทางที่ใช้ในการหาในส่วนของ True Money Wallet ฟรีนะครับก็จะใช้งานผ่านเว็บไซต์นี้นะครับที่มีชื่อว่า bucksify ดอท คอม นะครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการหาเงินออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็น True Money Wallet นะครับหรือว่าเหรียญคริปโตก็สามารถทำได้เหมือนกันการสมัครนะครับเราสามารถสมัครผ่านตัวเว็บไซต์นะครับใน Google ได้เลยเราสามารถไปค้นหาตามชื่อด้านบนซ้ายมือตรงนี้ได้นะครับเขียนคำว่า bucksify ดอท คอม ได้เลยจะไม่มีในส่วนของแอปในการดาวน์โหลดใน Google Play Store หรือว่า App Store นะครับเพราะว่าจะเป็นการใช้งานหน้า Google นะครับในส่วนของเว็บไซต์นั่นเองเนาะใช้ได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับรวมไปถึงในคอมพิวเตอร์ก็สามารถสมัครทำได้กดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะจะมีลิงก์การสมัครแนบไว้ให้ขั้นตอนวิธีการสมัครดูตามคลิปวิดีโอด้านล่างได้เลยวิธีการถอนเงินก็อยู่ด้านล่างคลิปนี้มีให้ดูนะครับสามารถกดเข้าไปดูได้นะสำหรับคนที่ถอนเงินไปแล้วเนี่ยทำไมเงินถึงยังไม่เข้า True Money Wallet นะครับทำอย่างไรให้เราเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์เหมือนเดิมนะครับแล้วก็กดไปที่เมนูการถอนเงินนะครับเมนูที่สองเนาะแล้วก็มาเลือกที่การถอนเงินในอดีตนะครับเมนูที่สามตรงนี้กดเข้าไปเลยพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นประวัติการถอนเงินของเราทั้งหมดเลยนะครับก็จะมีรายการที่เราแลกไปล่าสุดนะครับมันก็ได้รับการตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะขึ้นสถานะสมบูรณ์แบบนี้นะครับแล้วก็เป็นสำคัญนะครับเป็นกรอบสีชมพูแบบนี้เลยเงินที่เราแลกไปในส่วนของ True Money Wallet เนี่ยมันจะยังไม่เข้า Wallet นะเราจะต้องทำการเติมเงินเข้า Wallet อีกรอบหนึ่งให้เรากดเข้าไปตรงนี้เลยพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะขึ้นบัตรของขวัญของคุณพร้อมแล้วนะครับในกรอบสีส้มนะครับมันจะขึ้นคำว่าเปิดเผยเนาะให้เรากดเปิดเผยได้เลยขอแสดงความยินดีนะครับกระเป๋า True Money คูปองส่วนลดมาแล้วนะกดคลิกปุ่มด้านบนนะครับเพื่อที่ทำการรับรหัสของขวัญของคุณเนาะแล้วก็จะมีวิธีการเติมเงินตรงนี้บอกเราว่าวิธีการเติมเนี่ยทำอย่างไรนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับเรียงลงไปนะกดเปิดเผยเรียบร้อยนะครับมันก็จะขึ้นเป็น ยู อาร์ แอล นะครับหรือว่าเป็นลิงก์ที่สามารถเข้าไปเติมเงินได้ถ้าเราจะคัดลอกลิงก์ตรงนี้ก็กดคัดลอกแล้วก็เข้าหน้าเว็บไซต์เปิดใหม่ก็ได้นะหรือว่าเราจะกดเปิดตรงนี้เลยก็ได้เหมือนกันพอเรากดเปิดมาแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นนะครับในส่วนของอ่า True Money Wallet แบบนี้นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะเป็นในส่วนของ Voucher เนาะเราก็กดตรงนี้เลยพอเรากดตรงนี้แล้วเนี่ยก็ให้เรากดตรงนี้นะครับต่อไปเลยนะหลังจากนั้นนะครับมันก็จะขึ้นเป็นลิงก์ของบัตรเติมเงินของเราเนาะเราก็กดตรงนี้นะครับเพื่อที่จะเข้าไปเติมเงินมันก็จะขึ้นนะครับมูลค่าบัตรหนึ่ง ร้อยห้าสิบ บาทนะครับก็ให้เรากดแลกเป็นเงินเข้า True Money Wallet ในกรอบสีส้มตรงนี้เลย จากนั้นเนี่ยก็ให้เรานะครับใส่หมายเลขบัญชี True Money Wallet ของเราเลยทั้งหมด สิบ ตัวนะครับพิมพ์ลงไปทั้ง สอง ช่องให้เหมือนกันเนาะแล้วก็กดแลกเป็นเงิน True Money Wallet ได้เลยนะหลังจากที่เราแลกไปแล้วนะครับมันก็จะขึ้นครับแลกเงินสำเร็จนะครับเราก็สามารถตรวจเช็คในบัญชี True Money Wallet ของเราได้เลยนะครับอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยในการเติมเงินเข้า True Money Wallet เนาะจากนั้นนะครับเรามาดูขั้นตอนการใช้งานเบื้องต้นจากเว็บไซต์ Bucksify กันว่าเราสามารถทำเงิน True Money Wallet ได้อย่างไรสำหรับมือใหม่นะครับส่วนคนที่ทำเป็นอยู่แล้วเนี่ยก็เข้าไปทำเงินได้เลย เรามาดูในส่วนของเมนูนะครับหน้าแรกนะครับจะมีในส่วนของเมนูตรงนี้นะด้านซ้ายมือนะครับถ้าของใครเป็นในส่วนของภาษาอังกฤษสามารถใช้ผ่านตัว Google Chrome ได้นะทั้ง Android และก็ iOS รวมไปถึงในคอมพิวเตอร์นะครับ Google Chrome เนี่ยมันสามารถแปลภาษาไทยได้นะถ้าเป็นหน้าเว็บภาษาอังกฤษก็กดคลิกขวาแล้วก็แปลภาษาได้เลยสำหรับในคอมแต่ถ้าในมือถือเนี่ยก็กดจุดสามจุดด้านบนขวามือนะครับแล้วก็กดไปที่คำว่าแปลภาษานะเมนูที่หนึ่งนะครับตรงหน้านี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของชื่อบัญชีของเรานะครับในกรอบสีม่วงนะแล้วก็จะมีระดับเลเวลนะครับของเราว่าระดับของเราเนี่ยอยู่ที่ระดับเท่าไหร่นะครับแล้วก็ระดับเลเวลของเราเนี่ยมันทำคะแนนได้เท่าไหร่บ้างตามโบนัสเนาะก็มาดูตรงนี้ได้เลย ในกรอบสีส้มนะครับจะเป็นโบนัสรายวันนะครับที่เราจะต้องเก็บคะแนนให้ได้อย่างน้อย หกร้อย คะแนนก่อนนะครับจากการทำแบบสำรวจข้อเสนอการเล่นเกมต่างๆนะครับมันก็จะกดรับคะแนนเพิ่มได้คะแนนโบนัสความภักดีอันนี้ก็จะต้องทำคะแนนให้ได้อย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนน ถึงจะทำการกดรับคะแนนได้นะการรับคะแนนจากการเชิญเพื่อนนะครับอันนี้ก็อยู่ที่เราเองว่าเราจะทำหรือว่าไม่ทำภารกิจประจำวันนะครับก็จะมีสิบภารกิจให้เราทำเนาะเราก็สามารถทำเพิ่มเติมตรงนี้ได้เลยเมนูที่สองจะเป็นในเรื่องของการถอนเงินนะครับก็จะมีการถอนแบบสกุลเงินดิจิตอลนะครับก็จะเป็นพวกเหรียญคริปโตต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Bitcoin Ethereum Dogecoin ต่างๆนะครับที่เราสามารถถอนได้นะสายเหรียญคริปโตเนี่ยก็เลือกถอนได้นะครับใครที่กำลังเก็บเหรียญคริปโตอยู่ก็เลือกได้เลยว่าเราชอบเหรียญอะไรอยากจะเก็บเหรียญไหนเราก็เลือกได้ขั้นต่ำนะครับในการถอนเหรียญคริปโตเนี่ยเขาไม่ได้จำกัดขั้นต่ำเท่ากันเนาะเขาจะมีขั้นต่ำของแต่ละเหรียญไว้อยู่นะครับสามารถกดเข้าไปดูได้กระเป๋าที่ใช้ในการรับเหรียญคริปโตทางเว็บไซต์ Bucksify เนี่ยเขาก็ไม่ได้จำกัดกระเป๋าในการรับเหรียญคริปโตนะสามารถเลือกใช้ได้เลยตามที่เรามีอยู่ครับใครยังไม่มีก็ไปหาสมัครได้เลยสำหรับบัตรของขวัญนะครับก็แนะนำเป็นสองช่องทางและการสลับการแลกเป็นรางวัลเงินสดนะก็จะมี True Money Wallet แล้วก็ Shopee Pay True Money Wallet เนี่ยก็จะเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทถึง หนึ่งพัน บาทนะครับวิธีการแลกก็กดเลือกรายการตามยอดคะแนนที่เราสะสมถึงได้เลยเนาะพอถึงแล้วเนี่ยมันจะกดแลกได้นะแล้วก็ในส่วนของตัว Shopee Pay เนี่ยก็แลกได้ขั้นต่ำที่สองร้อยถึง หนึ่งพัน นะก็แลกได้เหมือนกันสำหรับบัตรของขวัญอื่นๆนะครับก็สามารถเข้ามาดูได้ว่ามันมีบัตรของขวัญอะไรบ้างที่เราต้องการอยากจะแลกสำหรับสายเล่นเกมเนี่ยมันก็มีเกมต่างๆขึ้นมาให้เราแลกเหมือนกันเนาะตามที่เราเล่นแต่ถ้าไม่มีตัวไหนที่เรา เล่นอยู่เนี่ยก็สามารถแลกเป็น True Money Wallet ได้นะ แล้วก็เอาไปเติมที่หลังได้เหมือนกันสำหรับเกมนะ ใครเล่น Minecraft อยู่เนี่ยก็สามารถมาแลกได้สำหรับเกม Minecraft แล้วก็จะมี พับ จี Mobile Fortnite เกมอื่นๆเพิ่มเติมก็ลองดูได้นะ ตามนี้เลย เมนูต่อไปก็จะเป็นในส่วนของกระเป๋าสตางค์นะครับสำหรับตัวกระเป๋าสตางค์เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการดูว่าคะแนนที่เรามีอยู่เนี่ยทั้งหมดเลยในกระเป๋าของเราเนี่ยมีคะแนนเท่าไหร่ แปลงค่าเงินเป็นดอลลาร์แล้วเนี่ยได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะมียอดรวมทั้งหมดที่เราเคยถอนออกไปนะครับ จะรวมมาให้เราด้านขวามือตรงนี้เลย ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของวิธีการหาในส่วนของคะแนนหรือว่าการทำรายได้นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเมนูกำแพงข้อเสนอนะครับ เขียนคำว่ารับ บี เอ็กซ์ ที จะเป็นการทำรายได้จากการตอบแบบสอบถามแบบสำรวจต่างๆ ตามเว็บไซต์ที่เป็นในส่วนของพันธมิตร หรือว่าเป็นเครือข่ายเดียวกันเนาะ สามารถเข้ามาทำตรงนี้ได้ใครที่ไม่ค่อยถนัดในเรื่องของการทำแบบสอบถาม หรือว่าไม่ชอบการทำแบบสำรวจเลยขี้เกียจอ่าน แล้วก็มาเลือกอันนี้นะ เว็บไซต์ของ BitLab สำหรับตัวเว็บไซต์ BitLab เนี่ยมันจะมีทั้งการทำแบบสอบถาม และก็การดาวน์โหลดเกมดาวน์โหลดแอปต่างๆ ในการทำภารกิจด้วยนะ ให้เรากดเข้ามาที่เมนู Offer นะครับ พอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะมีทั้ง Android แล้วก็ iOS ให้เราเลือกดาวน์โหลดนะสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมแนะนำอย่างหนึ่งก็คือ อย่าดูคะแนนเป็นหลักนะ เพราะว่าคะแนนที่คุณดูอยู่เนี่ยมันให้สูงก็จริงนะครับ แต่ว่ามันจะแอบแฝงภารกิจที่จะต้องเสียเงินในการทำเนาะ อันนั้นก็ควรระวังนะครับ อันนี้ก็มีคะแนนให้ถึง ห้าจุดสี่ ล้านคะแนนนะครับผม ภารกิจก็คือให้เราเนี่ยทำการติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องของเรานะครับ แล้วก็เข้าเล่นทำตามภารกิจที่เขากำหนดเลยนะครับ ถ้าเราอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกก็ใช้ Google นะครับในการแปลภาษาได้นะ ระยะเวลาในการทำภารกิจเนี่ยเขาให้เราอยู่ที่ สามสิบ วันเนาะในการเล่นให้จบก่อน สามสิบ วันสำหรับภารกิจ ก็แนะนำเป็นในส่วนของคะแนนที่มันทำง่ายแล้วก็เสร็จเร็วเนาะ ถ้าไหนมันเยอะเนี่ยมันก็จะใช้เวลานานนะครับ ก็เอาที่เราทำไหวแล้วกันนะ ประมาณนี้ ต่อไปก็จะเป็นการกดรับคะแนนฟรีทุกๆหนึ่งชั่วโมง อันนี้เราก็กดกดรับคะแนนได้นะ โดยการกดสุ่ม กดรับปุ๊บเนี่ยมันให้เราแก้ captcha นะ แล้วก็แก้ captcha นะครับ ให้เราเลือกอ่าคลิกบนสององค์ประกอบที่เหมือนกันเนาะ ให้เรามาดูรูปตรงนี้ว่ารูปไหนเนี่ยที่มันเหมือนกันนะครับสองรูปนะครับ แล้วก็กดต่อไปนะสองอันที่เหมือนกันนะครับสองอันที่เหมือนกันกดตรวจสอบได้เลย พอมันติ๊กถูกแล้วเนี่ยมันก็กดขอรับสิทธิ์ตอนนี้ได้ มันก็จะทำการสุ่มคะแนนให้เรานะครับ ตามที่เขากำหนดเลยเนาะกดรับได้ทุกๆหนึ่งชั่วโมงสำหรับกระดานผู้นำนะครับ ก็จะมีการจัดอันดับนะครับ แบบรายวันแล้วก็รายเดือนสำหรับรายวันเนี่ยก็แจกเหมือนกันนะ หนึ่งถึงสิบ อันดับแรกนะครับ ก็จะมีคะแนนให้นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่เราเองว่า เราทำคะแนนในต่อวันเนี่ยได้รับคะแนนสูงเท่าไหร่เนาะถ้าเราติดอันดับ หนึ่งถึงสิบ ก็จะได้รับคะแนนเพิ่มเติมในกรอบสีม่วงตรงนี้ตามลำดับเลย ส่วนรายเดือนนะครับรายเดือนเนี่ยถ้าเราใช้งานทุกวันอยู่แล้วนะครับทำคะแนนทุกวันอยู่แล้วเนี่ยถ้าเราติดอันดับเนี่ยมันก็จะขึ้นชื่อแล้วก็ธงชาตินะมีคนไทยติดอันดับสองอยู่ตอนนี้นะครับอันดับห้าแล้วก็อันดับแปด เก้านะที่เป็นคนไทยนะครับถ้าเราติดอันดับครบจนจบเดือนได้เนี่ยเราก็จะได้รับคะแนนเพิ่มเติมในกรอบสีม่วงนะไม่ใช่เป็นเงินบาทนะเห็นมันแปลงค่าเป็นภาษาไทยแล้วเนี่ยมัน หนึ่งแสน บาท ห้าหมื่น บาทเนี่ยมันไม่ใช่เงินบาทที่เราจะได้รับเนาะมันเป็นคะแนนในเว็บไซต์นะครับแล้วก็เอาไปแลกเป็นเงินนะครับต่อไปก็จะเป็นในส่วนของการอ้างอิงนะครับคือการแนะนำหรือว่าเชิญชวนเพื่อนนั่นเองในการแนะนำหรือว่าเชิญชวนเพื่อนเนี่ยอันนี้ก็จะได้รับเป็นค่าคอมมิชชั่นนะให้เราเป็นหน่วยเปอร์เซ็นต์นะครับอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเพื่อนที่เราแนะนำไปหนึ่งคนนะครับเราแนะนำไปเขาทำในส่วนของคะแนนได้มาหนึ่งร้อยคะแนนเขาก็จะแบ่งให้เราอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเพื่อนนั่นเองอันนี้ก็อยู่ที่เราเองว่าจะทำหรือว่าไม่ทำเนาะสำหรับตัวภารกิจนะครับประจำวันนะครับก็สามารถทำได้ทุกวันเลยในการรับคะแนนเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นการทำแบบสอบถามการแนะนำเพื่อนนะครับหรือว่าทำข้อเสนอต่างๆครบตามภารกิจเนี่ยเราก็มากดรับคะแนนตรงนี้เพิ่มเติมได้นะก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการรับรางวัล True Money Wallet หนึ่งร้อย บาทและก็วิธีการใช้งานในการทำรายได้ออนไลน์โดยที่ไม่ต้องลงทุนฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ